สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ กับซุยริวประกายแสง NuTTy นะฮะ วันนี้นะฮะ ก็รูปร่างซุยริวแล้ว งั้นเราก็ต้องแลกซุยริวด้วยฮะ นี่ผมเก็บรวบรวมเศษได้จากแท่ง support นะฮะ ไปก่อนที่ผมจะกดประสานนะฮะ รบกวนนะฮะ กดไลค์นะฮะ กดติดตามให้ผมด้วยนะฮะ ใครยังไม่เคยกดติดตามนะฮะ กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ไปลุยกันเลย ไป
受けてみろ、絶技。
เอาละครับ ผมกดประสานก่อนนะฮะ ป้าไป นี่พูดว่ารังสีการฆ่าบีบคั้นมาก มันบีบคั้นจริงๆนะมาเลยครับ ร่างสลัวบินเตะปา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 บซุยริวนะฮะ แล้วก็เปิดเชื่อมโยงนะฮะ มี Goketsu มีบาคุซันกาโร่นะครับ เอาบาคุซัน Goketsu แม็กไซฟ้าแล้วก็ซันเน็กนะครับ กาโร่ปอมนะฮะ โอ้โห โจเซ่ โจซี นิกามุชิ บาคุซัน โอ้โห แล้วก็โจเซ่ซุยริว มันช่าง ประสานเยอะแยะเต็มไปหมดนะฮะ โอเคมาครับ ได้ซุยริวมาแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูข้อมูล skill มันสักหน่อยนะฮะ สำหรับ skill แรกนะฮะ เตะ2ครั้งต่อเนื่องเป้าหมายรายเดียวนะครับ อัพขามังกรนะฮะ สร้าง damage 140% นะฮะ โอกาส 100% ที่ทำให้ รับ damage นะฮะ สถานะกระดูกหักนั่นเองนะฮะ 99 รอบอันนี้น่าจะแปลผิด แล้วก็ร่างสลัวบินเตะนะฮะ ก็เตะแถวหลังทุกตัวฮะ สร้าง damage 120% ฮะ แล้วก็มีพลังสะสมด้วยฮะ พลังสะสมนี่ก็จะคล้ายๆกับ G4 หรือว่า โซนิกนั่นเองนะฮะ ก็จะสามารถเตะทะลุ โล่ปู่บอมได้นะครับ แต่ละขั้นก็จะสร้าง damage สะสมของพลังโจมตี 160% นะครับ ซึ่งผสานกับ passive นั่นเองก็คือหมัดร่างสลัวนะฮะ ก็ทุกครั้งที่ได้รับสถานะทนทานนะฮะ จะได้รับพลังสะสมสูงสุด 2 ครั้งนะครับ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตี 25% ของเพื่อนร่วมทีมอย่างถาวรใน status พลังสะสมตัวเองจะได้รับ 40% ลด damage ที่ไม่ใช่ critical อย่างถาวรนะฮะ แต่ว่าจะไม่ทับกับว่องไวนะฮะ ก็จะติดผลอย่างใดอย่างหนึ่งนั่นเองนะฮะ โอเค ไป เราเอาซุยริวไปเข้า นี่ก่อน เปิดศูนย์กลางฝึกฝน เอาตัวอะไรออกดี น่าจะเป็นดักชายนะ ดักชายออกก่อนก็ได้ ไม่ก็ด้วง สักตัวหนึ่งดักชายออกก่อนแล้วกัน อุ้ย ต้องที แย่แล้ว ผมขอโทษนะ ไม่มีเพชรครับ <laughs> เฮ้ย ทำไงดีเนี่ย เดี๋ยวนะ ผมยอมใช้แบงค์แลกเป็นเพชรมานะฮะ เพราะว่าหาหนทางและตอนนี้ยังเอาเพชรมาไม่ได้นะฮะ ขอแลกไปก่อนแล้วกันเพื่อปลดล็อกตรงนี้ โอเค มา ปลดล็อก แล้วก็เอาซุยริวมาใส่ฮะ ปึ๊บ มาฮะครับเลเวล106นะฮะ ไปใส่ของให้ซุยริวกันหน่อยฮะ เดี๋ยว จัดทีมก่อนให้ซีลือมาอยู่ข้างหน้า มาแทนหมาเฝ้าบ้านแมนจะได้เตะก่อนจะได้เห็นประสิทธิภาพมันนะฮะ โอเค มา จังหวะนี้เดี๋ยวขอ ใส่ อะไรให้มันดี ใส่การ์ด ขอยืมของทัสึมากิมาใส่ก่อนแล้วกันนะฮะ ปึ๊บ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  การ์ดยืมหน่อย เลเวลตีบวกมา เราจะรีวิวตัวมันตัวเดียว โอเคส่วนการ์ดปั๊บ อันนี้โจมตีของฮีโร่ เอาของทัดมาครับ ของทัดมา อยู่ไหน โอเคอันนี้ แล้วก็อันนี้เป็นของ อะไรเดีย อันนี้ของโซนิกได้อยู่
この俺にでかい怠惰さえ取らなければ。
โอเค
強いんだろ。わかるよ。
ปึ๊บ
俺も強いからね。
นะ โจมตีอย่างเดียว
僕は自分の街さえ守れればいい。俺には普段
รู้สึกว่า ของต่อสู้จะไม่มีโจมตีนะฮะ
俺も強いからね。
โอเคใส่ธรรมดาไป ประมาณนี้ ไปแล้วก็อัพดาวเพื่อให้ skill passive ทำงานนะฮะ อัพดาวกันไปปึ๊บ มา1ดาวก่อนปึ๊บ
刺すような殺気だな。
2 ดาว ปาบ ยังทำ3ดาวไม่ได้นะฮะก็จะรีวิวกันแค่นี้ก่อน
刺すような殺気だな。
นะส่วนอันนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนโอเค ตอนนี้พลังอยู่ที่ 2,400,000 นะครับแล้วก็พลังโจมตีอยู่ที่ 450,000 นะฮะไปดูกันพลังโจมตี 450,000 จะแรงทะลุโลกปูบอมขนาดไหนนะฮะ ไปดูที่อันดับเตะคนเดิมเลยกัน เตะคนนี้โอเค ลองไปเตะดูนะฮะว่าเข้าโล่ปูบอมขนาดไหนครับไปลุยกันเลย ปึ๊บ มาครับจังหวะนี้ มาเปิดแอนิเมชันเพื่อความหล่อเท่ด้วย โซนิกครับผมได้เปิดก่อนนะฮะ มาครับฝังสี่เงาครับใส่จีนอสปึ๊บเสร็จแล้วมาครับซุยริวครับเพิ่มความเร็วขึ้นมา
どんどん行くよ。
มาเลย ร่างสลัวบินเตะปาบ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 จังหวะนี้โอเคเห็นหน้ากากหวานไหมฮะเลือดลดอยู่นะฮะ โอเคเพราะว่ามันเข้าเนื้อแบบ เข้าโล่ไปเลยฮะแบบเหมือนโซนิกเลยฮะเหมือนโซนิกเลยโอเคก็ค่อนข้างดีนะฮะจังหวะนี้ทัสึมากิผมไม่มีของนะฮะก็จะดูนะฮะว่าจะแบกทีมได้ขนาดไหนนะฮะสำหรับซุยริวนะฮะ ที่ใส่ของแค่นั้นเองแล้วพลังโจมตีแค่ 400,000 เองนะฮะรอดูกันนะว่าจะเป็นยังไงกันต่อไปครับมาครับรับแรงกระแทกจากระเบิดปืนจากกลจากฝั่งจีน้อยเขาครับ เบิ้มมา โอเคยังยืนได้อยู่นะฮะยุงแดงจะไล่โจมตีใครยุงแดงไล่โจมตีปู่บอมนะครับผม โอเคครับยุงแดงปาดมาที่ทัตสึมากิผมครับจู่โจมพริบตาป้าบ ผมไม่มีหมาเฝ้าบ้านแม่แล้วนะเพราะฉะนั้นไม่มีการบล็อกพลังงานเขาแล้วเขาก็ฝังสี่เงามาครับใส่ทัตสึมากิเต็มๆครับโอ้โหจะตายอยู่แล้วไม่นะ ตายไม่ตายแบะเรียบร้อยฮะแต่ว่าวันนี้เรามารีวิวแค่ ซุยริวครับเพราะฉะนั้นจัดไปครับซุยริวยังไม่ตายฮะเท่านั้นก็พอแล้วฮะ <laughs> ยุงแดงไล่โจมตีปู่บอมผมฮะมาครับยุงแดงก็ตีธรรมดาไปที่หมาเฝ้าบ้านแมงเขาฮะ แล้วก็ปู่บอมจิ้มธรรมดาติดเรดาร์ให้ยุงครับไล่โจมตีไปครับ ปู่บอมครับจิ้มกลับมาครับยุงไล่โจมตีกลับมาโอเคทาถึงตาผมแล้วนะฮะปู่บอมผมติดไม่ยอทอไปแล้ว มาครับฐานฟอร์มซิลเวอร์ครับอาวุธ3ดาวสุดหล่อเท่กับ5ดาวที่เพิ่งปั้นไป7.9 ล้านนะฮะแล้วโซนิกเขาก็ลงไปนอนเรียบร้อยฮะ ครับ turn ที่2ฮะ ครับโซนิกมี2ลูกไฟพอดีเพราะฉะนั้น <coughs> ฝังสีเงาไปใส่จีนอสฮะ แล้วก็ยุงแดงไล่โจมตีจีนอสติดไม่ดับไหมติดไม่ดับฮะเตะ2ตัวฮะร่างสลัวบินเตะปับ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 จังหวะนี้โอ้โหหน้ากากหวานเขาเกือบลงไปนอนฮะยุงแดงไล่โจมตีมา โล่ยังอยู่นะฮะเพราะว่าเข้าเนื้อสุดๆเลยนะฮะนี่ขนาดไม่ได้ปั้นอะไรเลยนะฮะเนี่ยแบบนี่มันเตะแบบ มันเตะเข้าไปเลยอะโอเค ยุงแดงปาดมาฮะจังหวะนี้4.6 ล้านยังยืนได้อยู่นะฮะแล้วแฟลชทะลวงมาครับจังหวะนี้ ปึ๊บ มายังรับแรงกระแทกได้อยู่ฮะปู่บอมครับรับไว้รับแรงกระแทกไว้โอเค เห็นสัญลักษณ์รวมแรงอยู่บน หัวของซุยริวด้วยนะฮะนะครับรับแรงกระแทกจากระเบิดปืนจักรกลจังหวะนี้ ซุยริวไม่น่ารอดฮะ <laughs> นอนเรียบร้อย โอเค ก็ ประมาณนี้ละกันกดข้ามเลย อุ้ยแต่ชนะว่ะ <laughs> อัศวินขับเคลื่อนเอาเรื่องจัดๆนะฮะอัศวินนะครับ5ดาวแล้วนะฮะ5ดาว4ดาวม่วงรอขึ้น5ดาวม่วงนะฮะ ก็จะประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าใครชอบซุยริวนะฮะจัดได้นะเอาจริงๆแล้วจัดได้นะฮะ คือค่อนข้างแรงแรงทีเดียวเชียวนะฮะมันทะลุปู่บอมเหมือนโซนิกเลยฮะคือเตะเข้าเป็น damage ของ ไม่คิดโล่เลยมันเป็น damage pure ตามนั้นฮะ <laughs> ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะอุตส่าห์เสียแบงค์เพื่อให้ใช้เพชรที่เหลือเพื่อให้ซุยริวมาลงในไอ้นี่เลยนะลูกศิษย์เลยนะ กดติดตามกันหน่อยนะขอบคุณมากบ๊ายบายแล้วเจอกัน สำหรับคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับบ๊ายบายสวัสดีครับ อ๋อลืมอีกแล้วลืมอีกแล้วแหมช่วงนี้ลืมบ่อยจริงๆมาเข้า house ก่อนนี่ฮะ figure ปลดล็อกตรงนี้นะซุยริว เพิ่มมาปึ้งเรียบร้อยแล้วก็รับรางวัลเลยฮะ ป้าบ โอเค เรายังไม่มีดาวในการอัพนะเพราะฉะนั้นใส่ฐานธรรมดาไปก่อนปึ๊บ นี่ มาอยู่ในบ้านเราเรียบร้อยนะคะซุยริวโอเคแค่นี้แหละบาย